เราจะไปเก็บแตงกันครับวันนี้ สวนแตงนะครับ สวนแตงบ่าวเกาหลีนะครับวันนี้ แตงลูกใหญ่ๆสวยๆนะครับ บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย เด็ดยอดเด็ดสุน แตงไปเรื่อยๆครับ จากนั้นก็ได้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย กินบักแตงจนขี้เขียว กิจวัตรประจำวันนะครับ บ่าวสวนแตง อิหยัง
แกงมันหน่วยใดก็เก็บได้ เอาคัดเอามือกำเบิ่งว่ากำแล้วเขาก็หัว เขาก็หัวพอแล้ว
เอาให้เก็บซะบ่
ว่าแล้วอย่างคือกูเก็บผู้เดียว ท่านเอาผัวมาเนี่ยบ่รู้เรื่องแน่นอน เออเนี่ยเขาก็ยังว่าเขา
คือหน่วยใหญ่
เขาย่านเขาพลาดอยู่เนี่ย กำมือเต็มมือเขานี่แล้ว มีกำว่ามื้อนี่ มื้อซ้ำนี่น่ะเก็บมื้ออื่นนะ ซ้ำนี่เก็บมื้อฮื้อ โห ตาย ดีเลย แต่พอเราบ่เอิ้นผัวกู บ่ได้ดอก
ยกไปไว้ให้เราบ่นี่ เฮ็ดจั่งใด
มันบอกมาเก็บนี่ โอ๊ย ตายแท้ นี่หยัง ไปเยี่ยว
บ่ ยกไปไว้ให้เราบ่นี่
เอาใส่แล้วเข็นไป